สวัสดีครับเอ่อวัน วันนี้ก็จะมาแนะนำต่อจากบทที่แล้วนะครับเอ่อ การเอา dict เข้าไปใน StarDict นะ การเอา Dictionary เข้าไปใน StarDict นะครับ สามารถเอาไปได้หลายหลาย หลายหลายประเทศเลยนะครับ เอ่อ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ว่าต้องการประเภทไหนประเทศไหนบ้างนะครับ ภาษาไหนบ้างนะครับ ก่อนหนึ่งก็คลิก เบราว์เซอร์ Google ขึ้นมาก่อนครับ คลิก Google ครับ เพื่อที่จะหาง่ายนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ StarDict ครับ พิมพ์ StarDict อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ StarDict เอา StarDict the best dictionary นะครับ ถ้า StarDict ตรงนี้ไม่เอานะครับ SourceForge นี่ไม่เอานะครับ เอาเป็น star stardict dot org ตรงนี้นะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกรุ่นนะครับ ไม่ใช่ครับ จากนั้นออจากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนะ จากนั้นก็มาคลิกที่ Project Project Home นะครับ คลิกที่ Project Home เสร็จแล้วก็ ลงมาที่ดาวน์โหลด Dictionary สองนะครับ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ลงมาดูนะครับ ลงมาที่คำว่า เอ็ม ไอ เอส ซี นะครับ ตรงนี้นะครับ เอ็ม ไอ เอส ซี นี่นะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วก็เลือกภาษานะครับ ภาษานะครับ โอเค แล้วก็เลือก English Thai นะครับ เห็นไหมจะมี English อะไรเนี่ยฮะ English Spain นะ English Portuguese English Latin มีเยอะมากเลยครับ แต่ของเรานี่จะใช้ English Thai นะครับ Greek English Spain Italian เห็นไหม มีเยอะมากเลยนะครับ อ ของเราจะเอา English Thai นะครับ ไทย English ด้วย English Thai ทาง English ต้องหาครับ เยอะ เยอะหลายภาษาเลยนะครับ ที่เป็น English Thai นะครับ Chinese ก็มีนะครับ English Chinese ก็มีนะครับ Thai English Lexicon นะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดมาเลยครับ มาคลิกตรงนี้ครับ tarball นี่ครับ ที่ดาวน์โหลดเลยครับ จากนั้นก็อยู่ช่องนี้นะครับคลิก save ครับ ปึ๊บ แสดงการดาวน์โหลดครับ อันนี้เป็น StarDict อ่า StarDict Lexicon นะครับ ที อี นะครับ ที อี ก็คือ Thai English นะครับ ถ้า อี ที ก็ English Thai นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ แสดงโฟลเดอร์ อ่า ก่อนอื่นเราไปดาวน์โหลดให้หมดก่อนนะครับ จะได้ทำทีเดียว เมื่อกี้ไทย English แล้วนะครับ อ่า เราก็เอา English Thai Lexicon ด้วยครับ คลิกที่ tarball ตรงนี้นะครับ อ่า save ครับ ที่เดิมครับ ที่ดาวน์โหลด อ่า ขึ้นมาแสดงการดาวน์โหลดครับ อ่า อันนี้ไม่ต้องแสดง เรา เราไปคลิกมาอีกเลยนะครับ อ่า เราจะเอา Lexicon เออเอา เดี๋ยวนะ มันมี Dongo ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะหา Dongo เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามี Dongo ด้วยนะครับ อ่า เป็น Dongo เดี๋ยวนะ ก็หานะครับ มี Dongo นะครับ ไทยอังกฤษอังกฤษไทย อ่า เดี๋ยวมาดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อ่า อังกฤษอิตาเลียนไม่ใช่ ไม่ใช่ Dongo Dongo หาไม่เจอเลย อ่า นี่ครับ เห็นไหม ลองโด ลองโดครับ ขอโทษทีครับ ลองโด อังกฤษไทยครับ อันนี้ลองโด Japanese ไทยนะครับ อ่า ไม่มีไทยอังกฤษนะครับ อ่า ลองโด อังกฤษไทย คลิก tarball ครับ เอาด้วยครับ อ่า จากนั้นคลิก save ครับ จากนั้นคลิก แสดงการดาวน์โหลดทั้งหมดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกครับ อ่า อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองโด คลิกที่แสดงในโฟลเดอร์นะครับ อ่า เราก็จะมีนะฮะ StarDict นะครับ มีสามตัวนะครับ Lexicon English Thai Lexicon Thai English Longdo English Thai อ่า สามตัวนี้เราต้องทำการ อ่า เราตัดออกมาเลยดีกว่านะครับ อ่า ทำการคัดออกมาเลยนะครับ คัดครับ เสร็จแล้วมาวางที่เดสก์ท็อปเลยครับ มันอยู่ตรงนี้มันดูแล้วมันจะมั่วๆนะครับ อ่า จากนั้นคลิกเพจครับ จากนั้นก็ทำการ extract ไฟล์ทั้งหมดนะครับ มาที่ WinRAR ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ แล้วก็มา extract here นะครับ คลิกครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย เออ เมื่อกี้ extract อะไรไปครับเดี๋ยวผมคลิกอันนี้ทิ้งไปก่อนครับมันเยอะมัน มันเยอะแล้วมันมั่วเลยครับ เอ่อตอนนี้นะครับเราก็คลิกตัวนี้ตัวบนก่อนนะครับ extract here ก่อนนะครับมาที่ WinRAR แล้วคลิก extract here ครับ เสร็จแล้วก็ตัวสองนะครับคลิกขวาครับ แล้วก็คลิกมาที่ WinRAR แล้วก็เลื่อนมาแล้ว extract here ครับ เสร็จแล้วมาตัวที่สามครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ ชี้ WinRAR แล้วก็คลิก extract here ครับ อ่าเป็นอันเสร็จทั้งสามตัวแล้วนะครับจากนั้นก็ทำการ อ่า copy ทั้งสามตัวไปเลยนะครับ copy นะ จากนั้นก็มาคลิกที่ start นะครับ คลิก COMPUTER นะครับ คลิก Drive C นะครับ คลิก Program Files ครับ อ่าแล้วก็คลิกที่ StarDict ครับ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิก Dict ครับ ดับเบิลคลิก StarDict ครับ อ่าเสร็จแล้วก็คลิกวางตรงนี้เลยนะครับ เพจลงไปเลยนะครับ Ctrl V เลยครับก็ได้นะครับ อ่า Continue ครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเสร็จแล้ว มันก็จะเล่นได้แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ดับเบิลคลิกอ่า StarDict ขึ้นมานะครับ ลองพิมพ์ภาษาอังกฤษดูสิครับ เห็นไหมฮะ มันออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมได้ยินเสียงไหมครับ เห็นไหมออกมาแล้วนะครับ ลองพิมพ์ภาษาไทยครับ นะ ลองคลิกเสียงดูนะครับ ไม่มีเสียงนะภาษาไทย อ๋อมันมีเสียงเฉพาะภาษาอังกฤษยังไง อ่าเสร็จแล้วก็ ลองพิมพ์คำว่า get ดูครับ G E T ครับ ครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็น English Thai Lexicon นะครับ get ตัวนี้นะครับเป็นของ English Thai Lexicon นะครับเดี๋ยวผม ทำทำภาพใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยว ทำภาพใหญ่ก่อนนะครับ เออมันเล็กไปหน่อยมองไม่ชัด อ่าเอาเลยครับอันนี้ก็ชัดแล้วโอเคนะครับ มันใหญ่เกินไปนะครับ มันใหญ่เกินไปหน่อยนะ แต่เพื่อให้เห็นชัดนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมคลิกคำว่า get นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมี English Thai Lexicon Dictionary นะครับ อ่า แปลว่าได้นะครับ อ่า อ่า ผมคลิกคำว่าสแกนออกนะครับ เพราะมันสแกนอยู่นะครับ พอเวลาไปชี้อย่างเงี้ยจะแตะไว้ที่ตัวหนังสือมันจะแสดงเลยนะครับ เราคลิกปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ get นะครับ อันนี้เป็นของ English Thai Lexicon นะครับ ลองเลื่อนมาดูข้างล่างครับ อันนี้เป็นของ Longdo นะครับ เห็นไหมฮะ การแปลมันก็คล้ายๆกันนะครับ ได้รับ เห็นไหมแต่การอธิบายความไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ มี Longdo ด้วย โอเคไหมครับ เอ่อ ทีนี้ก็จบแล้วครับ อันนี้คลิกสแกนนะครับ นะฮะ พอคลิกสแกนนี่ครับ พอเอาเมาส์ไปวางไว้อย่างเงี้ย มันก็จะมี อ่า ตัวหนังสือขึ้นมานะครับ มันต้องมีแต่ แต่มันจะมีใน เอ่อ ตอนนี้ไม่ออกแล้วเมื่อกี้ยังออกอยู่ มันจะออกนะครับ เวลาวางหนังสือ ถ้าสแกนเนี่ย เอา เอาเมาส์มาวางเงี้ย มันจะออก เราถ้าหากว่าใครไม่ใช้ก็ปิดทิ้งไปนะครับ อย่างเงี้ย มันก็โอเคครับ เดี๋ยวลองคำว่า in in ครับ เห็นไหม ลองสแกนดู มันสแกนไม่ได้แล้ว จริงๆมันวางได้นะครับ มันต้องอยู่ที่ตัวหนังสือด้วย โอเคครับ เอ่อ ถ้าจะอยากสแกนก็คลิกตรงนี้ครับ มันก็จะสแกนให้เลยนะครับ เวลาเราวางเนี่ย เราไม่ต้องไปพิมพ์นะ วางไว้ตรงนี้เขาก็จะรู้เลยว่าตัวอะไรแล้วก็ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดไปหน่อยครับ เอ๊ะทำไมไม่ไม่ไม่ขึ้น อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่า เวลาคลิกปิดนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ถ้าคลิกตรงนี้มันมันจะไม่ปิดนะ เนี่ยโพสไปเนี่ย มันยังไม่ปิดนะ มันยังอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ เราต้องคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกฟิตนะครับ อันนี้คือปิดทั้งหมดเลยครับ อ่า จากนั้นดับเบิลคลิกเข้ามาใหม่ครับ อ่า คลิกสแกนครับ อ๋อ ชี้ในตัวมัน ไม่แจ้งผลนะ มันต้องชี้ที่ตัวอื่นนะครับ เอ่อ มันต้องเป็นตัวหนังสือ เอาละครับ อันนี้ก็ไปใช้กันดูนะครับ เอ่อ แต่ผมจะคลิกสแกนออกครับ เอ่อ เสร็จแล้วนะ เราก็จะมาตั้งค่ากันนะครับ คลิกที่ Home นะครับ ในกรณีที่ไม่มีเสียงนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาติดตั้งมันจะไม่มีเสียงครับ เวลาพิมพ์หนังสือลงไปเนี่ยมันจะไม่มีเสียงครับ นี่นะครับ อันนี้มีนะ แต่บางครั้งคลิกอ่ามันจะไม่มีเสียง ให้เข้ามาในนี้ครับ ตั้งค่ามันครับ preference นะครับอ่า preference นะครับอ่า dictionary scan dict นะฮะ อันนี้เราจะเลือกอะไรก็เลือกเอาตามสบายเลยนะครับ เอาฟอนต์หนังสือนะครับนะฮะ ถ้าติ๊กอย่างนี้มันก็ไม่มีนะครับ ต้องติ๊กถูกก่อนครับ มันมันจึงจะมาตั้งได้คลิก sans ใช่ไหม แล้วเราจะเอาอะไรเราก็เลือกเอาเลยนะครับ อันนี้คือไซส์ของของตัวหนังสือนะครับ เอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็เลือกเอานะครับ แล้วเอาตัวหนังสือแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ preview นะครับ เวลาเลือกเสร็จมันก็จะ preview ให้ดูนะครับนะเห็นไหม หกสี่โอ้โหเร่งเท่งเลย อ่าที่ผมใช้เท่าไหร่ยี่สิบ นะ แค่นี้ก็โอเค ก็ใหญ่เบ้งแล้วฮะแล้วคลิกโอเคไปนะครับ เราตั้งเสร็จเราต้องคลิกโอเคด้วยนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เอ่อที่สำคัญสำคัญนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะที่สำคัญ ก็ใครอยากได้อะไรก็มาเซตกันเองเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วผมก็จะมาบอก อันนี้ต้องคลิกโค้ดไปครับ ผมจะมาบอกตรงที่ว่าเสียงไม่มี เวลาบางครั้งติดแล้วเสียงไม่มีนะครับ Manage Plugin นะครับ ตรงนี้ คลิกไปครับ เห็นไหมแล้วก็ต้องเลื่อนนะฮะ มาที่ ที ที เอส เนี่ย Engine นะฮะ ถ้ามันติ๊กอย่างนี้นะฮะไม่มีเสียงนะครับ บางครั้งไม่รู้มันเป็นยังไง เวลาติดตั้งแล้วมันไม่มี นะฮะเราคลิกตรงนี้ให้มีให้เป็นอย่างนี้ให้เป็นถูกนะครับ เครื่องหมายติ๊กมันนะฮะ เสร็จแล้วก็คลิกเอ่อ configure plugin นะครับ หรือจะดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ configure plugin ครับ คลิก อ่า คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรง drop down นะครับ บางครั้งมันจะมีอ่าให้เลือกนะฮะ ถ้าเลือกผิดมันจะไม่มีเสียงนะครับ ให้เลือกไปที่ Microsoft Anna English United States นะครับ ให้เลือกอย่างนี้นะครับ แล้ว volume ก็เอาสูงสุดเลยนะครับร้อยนึงเลยครับ ตรงนี้ไว้ตรงกลางก็โอเคแล้วครับ ทีนี้ก็ต้องลอง test นะครับ อันนี้เขาเขียนว่า test นะครับ This is the text เดี๋ยวลองลอง test ดูครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีเสียงขึ้นมานะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคด้วยนะครับ ทีนี้เราก็โค้ดไปครับทีนี้ก็จะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งครับ แนะนำตัวที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่ใช้ คลิกที่บ้านนะครับ รูปบ้านตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาคลิกที่ manage plug manage dictionary นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ dict list นะครับ ว่ามีอะไรใส่มาบ้างนะ ภาษาอะไรบ้างนะครับ มี English Thai Lexicon นะครับ Thai English Longdo English Thai นะครับ มีแค่นี้นะครับ ส่วนนี้เป็น StarDict Dictionary นะครับ ที่มันติดมากับโปรแกรมนะครับ อ่า dict list นี่ก็เป็นอันจบแล้วนะครับ อันนี้เราก็มา manage dict มาจัดการ dict นะครับ คือเราอยากต้องการให้อ่า Longdo Longdo ตัวนี้ขึ้นมาก่อน แสดงผลก่อนนะ ถ้าเราอยากให้ Longdo แสดงผลก่อนนะ หมายความว่าขึ้นอยู่ข้างหน้า อย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมตอนนี้ English Thai Lexicon อยู่ข้างบนนะครับ เห็นไหมมันอยู่ข้างบน แต่เราอยากจะเอา Longdo ขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ โดยการทำอย่างนี้ครับคลิกที่ Longdo นะครับ แล้วก็คลิกขึ้นสูงสุดเลยนะครับ ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมมันจะอยู่ข้างบนแล้วนะครับ อันไหนถ้าเราไม่เอาเราก็คลิกไว้อย่างนี้แล้วก็อันนี้ครับถังขยะลบไปเลยครับ delete นะครับ มันก็มีแล้วเอาลงก็ตรงนี้นะครับ ลงสุด ถ้าเอาขึ้นทีละ step ก็ตัวนี้นะครับ ลงทีละ step ก็ตัวนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วลองลองคลิกโค้ดดูนะครับ ว่ามันจะเปลี่ยนไหมครับปุ๊บ มันยังไม่เปลี่ยนครับ เราต้องปิดมันไปก่อนครับ วิธีปิดก็ต้องปิดตรงนี้นะครับเห็นไหมต้องฟิตมันนะครับ ถ้าปิดตรงนี้ไม่ได้ผลนะมันไม่ปิดนะคลิกฟิตตรงนี้มันจะปิดเลยครับปุ๊บเห็นไหมปิดไปหมดเลยครับเดี๋ยวเรา double click เข้ามาใหม่นะครับ มันต้อง reset ก่อนนะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า get ลงไปนะครับ เห็นไหมครับ Longdo ขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ Longdo ขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ อ่า หลักๆก็มีใช้อยู่แค่นี้เองนะครับ คือสำคัญที่ต้องเสียงมี เนี่ยคลิกดูครับ บางครั้งไม่มีก็ต้องเข้าไปทำตรงนั้นนะครับ บางครั้งเวลาติดตั้งมันไม่รู้เป็นยังไงไม่มี มันต้องมีติดตั้งแล้วที่ผมบอกนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อ่า ติดตามวิดีโอผมได้นะครับ อ่า ที่ข้างล่างที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ อ่า ช่องทรงชัยนะครับ อ่า สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ